ทุ่งนาก็ปลูกดอกไม้ไว้ชมเหมือนกัน <laughs> มีใครเป็นอย่างนี้ไหมจ๊ะ ทองอุไรปลูกไปเลยพี่น้อง ดอกออกทั้งปีทั้งชาติ บรรยากาศ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายฟินฟินดูดอกไม้ไปด้วย สุดๆไปเลยจ้ะ วันก่อนว่าเยอะแล้ว วันนี้เยอะกว่าวันก่อนอีกพี่น้อง ถ่ายดูรวมๆหลายๆช็อตไปเลย อ่ะ รอบนี้ได้แน่ แกงส้ม โอเค ปลาช่อนปลาช่อนทอดกรอบแกงส้มโอเค มีใครอยาก มาอยู่ใกล้ๆบ้านนะแม่ อนุญาตให้มาเก็บได้เลยนะฮะ แต่ว่าทำกับข้าวเสร็จเอามาแบ่งด้วย <laughs> งกอีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้ แดดกำลังสวยเลย อากาศดีๆอารมณ์ดีๆอย่านะอย่านะ อย่ามาทำให้เครียดเด้ เห็นไหมคะ อ่ะ กี่วันแล้วนี่ วนๆอยู่กันเนี่ยจ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ แม่ไปไหนไม่ได้หรอกทำงาน ไม่ต้องซื้อเขาเลย แม่แม่คนงก ไม่ใช่คนงกหรอกค่ะมัน พื้นที่เรามีอะ อะไรที่ปลูกง่ายๆเราก็ควรปลูก เนาะ เนี่ยเก็บง่ายๆเลย ต้นเตี้ยๆ ขย่งนิดหนึ่ง ความสูงอะแม่เหนือต้นมะเขือนิดหนึ่ง มะเขืออะไร มะเขือพวง โอ้ย ใส่ส้นสูงมาเก็บดอกแคได้ไหมอะส้นสูงสักหกนิ้ว โอ้ยจะบ้าตาย กินผักอย่างนี้แหละธรรมชาติ ไม่มีสารพิษไม่มีอะไร เนี่ยปีนี้ข้าวก็จะ หมดข้าวปีนี้เนาะ หน้าแล้งคอยดูด้วยว่าแม่จะเอา ขี้วัวลงนา เต็มๆเลย เก็บดอกแคก่อน แม่ก็บ่นกับพี่สาวว่า อยากได้แคแดงปลูกแคแดง แม่ปลูกเองลืมเองค่ะ มีคนเขาถามว่าแคแดงกินได้ไหม คุณจะบ้าเหรอฮะ เอาใส่ปากก็กินได้หมดแล้ว คุณจะบ้าเหรอคุณถามอย่างเงี้ย ฮะ คุณถามอะไรอย่างนี้
โอ้ยฟังแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ
เบิดคำสิเว้าจ้า ชอบไหมคะ ดอกแคสีแดงแดงเลือดนก เลือดนกเลือดหมู ใครเคยทานแคแดงยังคะ อืม วันนี้ฝนจะตก ตกติดกันหนักมาก ชอบจริงๆเลยค่ะสีเนี่ย ต้นเล็กๆ ดอกออกเต็มเลยจ้ะ กินไม่ทันอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะนึ่งปลาอีกรอบนึง แล้วมี แคแดงด้วย โอ้ย สวยน่าดู ปลานึ่งคงมีสีสันมาก สีแดง นี่ค่ะที่ว่า พอเราห่อตอนโตแล้วมันจะไม่ค่อยสวย ต้องห่อตอนเล็กๆ เก็บให้พี่ชายพี่สะใภ้ด้วยนี่ ปลอดสารปลอดภัย
Okay. Yeah.
เป็นรุ่นรุ่นค่ะ วันนี้เอาไปแค่นี้ก่อน กินใช้ไม่หมดเลยจ้า ของเต็มสวนเลย ไม่ขายจ้ะ ขายอยู่ถ้าใครมาซื้อนิดๆหน่อยๆจ้ะแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ว่าต้องเก็บไปขายในเมืองหรืออะไรเนาะ อาทิตย์หนึ่งต้องเข้าบ้านประมาณสองสามครั้งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อืมพริก กัดกินกับประจำ ได้แล้วจ้ะสีแดง แป๊บเดียวก็โตแล้วค่ะนี่ โอเค รับแซบ
อยากว่ากล้วย
เอาอย่ารสกล้วยเหรอ โอ้ ตายแล้ว น้องอยากกินเค้กอีกแล้ว น้องเพิ่งจะ birthday ไปแมปแมปเองอ่ะ
แต่ที่งดจ้อง
โอ้ กินเยอะจัง
แต่ที่
ย่าจะมีเงินไหม
แต่ที่ไอศครีมแต่ที่เงไอศครีม
โอ้โห กินเยอะจัง มีเสียงเด็กคนหนึ่งค่ะ บอกอยากกินเค้ก อยากกินไอศครีม
แต่ที่เงอแต่ตอนนั้นนี่แต่ที่เงอกล้วยแต่ที่เงอไอศครีมเงอแต่ตอนนั้นนี่